ทฤษฎีฉัน โอชินพาล่า สวัสดีค่ะ วันนี้โอชินจะพาไปล่าตุ๊กตาในตู้เกมนะคะ เอาให้ได้ค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเยอะแต่ได้แน่นอนนะคะ หยอดไป 500 เยนนะคะ ได้ 6 ครั้งนะคะ มาดูกันนะคะ ครั้งที่ 1 นะคะ เล็งไปมั่วๆเลยค่ะ เล็งไปมั่วๆเลย เอาให้มันแบบครอบคลุมทั้งตัวของตุ๊กตาก็พอค่ะ ใจร่มๆไว้นะคะ ใจร่มๆไว้ ใจร่มๆไว้ ไม่ต้องตกใจ อ้าว คือวืดนะคะ วืด แต่นี่เรียกว่าวืด แต่ก็คือถือว่าโอเค มันอยู่ใกล้ใกล้ขอบ อยู่ใกล้รูอยู่อาจจะได้ก็ได้นะคะ รอบ 2แล้วจ้า
เฮ้ย ไม่ติดเลยตอนนี้ เฮ้ย ตอนนี้หนักเลยนี่
ยังก่อน ยังไหวก่อน เพิ่งรอบที่ 3 นะคะ คือพยายามคีบให้มันมาติดขอบที่สุดนะ เข้ามาตรงขอบแบบตรงรูที่สุด โอ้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 เกือบแล้ว อันนี้คือใช่แล้ว คือเดินทางมาถูกแล้ว ถูกทางที่สุดค่ะ คือปังแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ขาอันเนี้ย ไม่ต้องหย่อนเข้าไปก็ได้ ให้หย่อนไปแค่2ขาพอ แล้วให้น้ำหนักมันเทลงมาตรงนี้ เข้าใจปะเนี่ย หมายถึงว่าตอนที่เลื่อนไปอ่ะ ให้ขามันลงร่องเนี้ยถูกแล้ว ไม่ต้องเอาขาให้มันครอบทั้ง3ขาให้มันครอบแค่2ขาก็พอ
เข้าไอ้นั่นเหรอเข้าห่วงอะนะ
เออใช่ ไม่ใช่ห่วง หมายถึงอีตัวจะเข้าห่วงก็ได้ คือทำยังไงก็ได้ให้มันไปครอบไปตัวเนี้ย จะเข้ารูห่วงก็ได้ แต่ขาซ้ายอ่ะต้องไม่ครอบ ขยับมาข้างหน้าหน่อย ง่ายนิดนึง อีกนิดนึง
พอแล้วนะ
เออ ได้แล้วแหละ น่าจะ
แต่พี่ว่าไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวดู
ไม่ดูตา
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ดู ทฤษฎีฉัน
ถ่ายรูปให้แจ็คหน่อยถ่ายรูปให้แจ็คหน่อย
ไอ้นี่ทฤษฎีฉัน เล่นไปทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ รวบรวมเป็นเงิน 400 เยนค่ะ